ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ Big C
วันนี้เรามากันสามคน มีแม่ พี่เจ้าขาแล้วก็ มีจับแล้ว
อ่ะ
ค่ะแล้ว
ได้นะ แล้ว
ไปไปเลย
ให้ทำแบบนี้ค่ะ
เอาอะไร เอาอะไร ไปไปเดิน
ไหนอ่ะ
ไปเดินไป
ไปทางนี้จ้ะ เฮ้ยจับหลานได้ไหม
ไหนอะปอเอาอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรเหรอ
ของเยอะแยะเลยอ่ะ
เอาเยอะแยะเอาสติ๊กเกอร์ได้ไหมเนี่ย
ได้
ไม่เอาของเยอะแยะ
ใช่ของเยอะแยะเลยอ่ะ
เลย
ของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ
เงินของเล่นเยอะแยะ
มีไหมมีอันถูกใจไหม
อืม
ชน ไหนเจ้าค่ะ ได้ยังเจอยัง อันที่อยากได้อะ ครับ อันไหน เจอแล้ว เจออันที่ถูกใจแล้วอโป นู่นละ ถือไปนู่นละ ได้ละ โอเค ราคาพอรับได้ ไหนลูก
วันนี
เอาอันนี้ใช่ไหม
้ ใช่ไม่เอาของ
โอเค เอาอันเดียวนะ
เอาเลย
โอเค เยี่ยมมากเลย
เดี๋ยวพี่หา
พอใจแล้วใช่ไหม
ได้ เอาไม่ได้เหรอ ออกดูเนี่ย
ไหนเจ้าค่ะ
ยังไม่ออกเลย
เมื่อไหร่จะคิดออก
เอาสติ๊กเกอร์ไหม
มันมีแต่อันเฉยๆ
มีจานสวย
แม่ไม่รู้
ๆ ไหนขอโปะอันนี้ใช่ไหม
ใช่เอาไปได้แล้ว
โอเค ของพี่เจ้าขายังไม่ได้เลย อ่ะเลือกเลือก
จะจะกลับบ้านนะ
โอ้ย จะกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่
เลือกได้เท่าไหร่
อย่าไม่เลื่อยเลย
พี่เจ้าขาไม่เลือกเลย
เลื่อยได้กี่
เลือกเลย
อันนี้อันนี้รถเป็นแบบนี้บีบี
โอ๊ย
มัน ของ มันมีอยู่ข้างในมีโชว์ด้วยนะ
ได้ยังพี่เจ้าขาได้ยัง มันเยอะใช่ไหม มันก็เลยเลือกไม่ถูกใช่ไหม
เยอะเลยอ่ะ มันจะมา
ครับ ในของอาโปนี่ ถูกใจแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
ถูกใจแล้ว ภูเขาไฟ ดอกกุหลาบไงวันวาเลนไทน์ไง บาย
เหนียวไหมล่ะ
ไปซื้อขนมเนาะ
ไม่
ไม่สนใจแล้วขนมอ่ะ
สนใจแล้ว
ถือดีๆนะเดี๋ยวมันตกนะ เดี๋ยวร่วงนะ เดี๋ยวหายนะ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อขนม ไปเลย Let's go
มันไม่มี
นี่มาแล้ว
เราตรงตรง
โซนขนม ไหน เอาขนมอะไร มองหรือยัง
ตรงตรงตรง
มีไหม มีอันถูกสเปคหรือยัง
ไหนสเปค
มีอันถูกใจยัง
ยังตรงไปไปซื้อชีสบอลก่อนได้ไหมได้ไหม
ชิดบัน
นั่นไงของโปรดแม่
ไหน โอ้ยไม่ยังไม่โปรดแล้วอ่ะ
เอาแม่
ตอนนี้อิ่มยังไม่อยากอะไรเลยตอนนี้
<laughs>
ไม่เห็นเลยเหรอลูก เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่บอก
ต้องมาทางนี้ ต้องจำไว้นะเหรอ
โอ๊ย จ้า
ล็อกนี้
โอ้ไม่
มากินข้าวที่ร้านนี้
ร้านส้มตำ
ไม่ใช
ไม่ใช่่ร้านส้มตำอยู่นู่น
ใช่
ส้มตำอยู่นี่โชว์ให้เขาดูหน่อย
<laughs>
เอาเนี่ยเอาอันนี้
ไหนเจ้าไหน
อันนี้
อันนี้เหรอ กับอันไหน
กับอันนี้หมดยัง
อันนี้ไม่มี
อืมอยากกินมะม่วงจะไม่ได้กินอะไรสักคำเลยเอานี้กับอัน
อันไหน
เอาน้ำเอาน้ำสตรอเบอรี่เอาน้ำเหล้าไหม
<laughs> ไม่เอา
มาเอาน้ำสตรอเบอรี่ไหน
โอ้ยมันจะไม่เจ็บคอเหรอลูก
เอาน้ำมะนาวได้ไหมแก้คอ
ไม่ น้ำน้ำมะนาว
ได้ไหม อ่ะ
เหรอ
ลา
เออเดี๋ยวสั่ง
ป้า
ระหว่างรอ
ป้า ฮะ
ระหว่างรอกับข้าว
เป็นกับข้าวจากไหน
ไหนอาโป ชอบไหมล่ะ
เจอแล้วหาแล้วขานี้
โอเค
อี
ไหนชิมดิ ชิมดิ
มีแก้วใหญ่
ชิมสิ
แซ่บ
เป็นไง
แย่
อร่อยไหม
เดี๋ยวสามารถดูการ์ตูนอยู่ตรงนู้นได้
อร่อย เป็นไง อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บนี่เมนูแรกมาแล้ว ไข่กระทะ ไหน ทำยังไง ใส่ยังไง <laughs>
เจ้าจับ
อ่า อันนี้ช้อน
พริกพริก
อ้าวใส่นี่เดี๋ยวออก
เอ้ย
แม่
นี่นะ
มือแม่เฉยๆมือแม่
แต่ทำไมมันร้อนจัง
โอ๊ย อย่ามามั่วมันไม่ร้อนหรอกมือแม่จับ
อื ม เจ็บไม่ไหว
อ่ะเร็วๆเออโอ้ อย่างเงี้ยเหรอทำอย่างเงี้ย
เหมือนตำรวจเลยทำไมมันเป็นแบบนี้
หอย
หอยเต็ม หอยไม่เต็ม แก่เลยอ่ะ อยากแช่ แช่แช่ แช่แช่
เป็นไง
ทำไมอ่ะ
อ๋อทำแบบนั้นเหรอ
นี่จัง
เป็นไงบ้าง เยี่ยม
เอา
อ่ะพูด
มากินแบบ
อ่ะแซ่บๆอืม
แฮ่แฮ่แฮ่ กินไหม กินไหมแม่กินไหม
อ่ะกินกินอ่ะป้อนอ่ะ
อ้าว อยากไปโรงแรมแม่จ๋าไปโรงแรม อยากไปโรงแรมเนี่ยมา
พอแล้ว
ค่ะที่อันนี้นะ
พอแล้ว
ถ่ายอโปก่อนแม่กินอันนี้นะ
อยากจ๋า มา มันเป็นยังไง มันอร่อย